ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเดิมนะคะ ร้านรถไถมือสองค่ะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ คลิปเย็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีรถไถมานำเสนอ สอง รุ่น สอง ค่ายนะคะ คันแรกค่ะเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นตัว ดี ที เสาหลังคาเขาจะเป็นแบบกลมนะคะ ส่วนสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ เอส พี เฉยๆนะ ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็จะมีผานพวนตราช้างมานะคะ เป็น ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี Heavy Plus ค่ะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้ทั้งคันนะคะ แต่ว่ารถเป็นรถเครื่องเดิมค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ รถเป็นรถเครื่องเดิม เก็บสี เก็บสภาพเพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ ยางหน้ายางหลังราวๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ใบเกตก็ยังได้อยู่นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์หน้าหลังสองชิ้นนะคะ อีกคันหนึ่งค่ะ เป็นยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ ตัวรถใบดันดิน แล้วก็จะมีผานพวนใหม่ของแบรนด์ตาเพชรนะคะ คันนี้ก็เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้เช่นเดียวกันค่ะ เอ่อ ตัวหัว ตัวหัวกระโปรงนี้ เอ่อ ไม่ได้ทำสีนะคะ เป็นสีเดิมแค่ขัดเงานะคะ ส่วนใบดันดินคานล่างแล้วก็เปลือกหลังค่ะ แล้วก็ด้านในเก็บทำสีนะคะ ยางหน้ายางหลัง เอ่อ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ถือว่าได้ยางสวยสีเส้นค่ะ ผานหลังเราให้เป็นผานใหม่ ตราเพชรใบ ยี่สิบสอง นิ้ว ห้า ใบนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นนะคะ เฉพาะยันมา สามสิบเก้า แรงนะคะ ใครเห็นมาจากคลิปนี้แม่ค้าลดให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก่อนหมด สิ้นเดือนนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ ค่ะ คันนี้ตัวรถใบดันดินผานพวนใหม่ของตราเพชรยางสวยสีเส้นนะคะ เก็บสภาพไว้ให้พร้อมใช้แต่ขายตามสภาพนะคะ ท่านไหนสนใจจัดจบหน้าร้านก็มาทดลองขับ ที่ร้านของเราได้เลยนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงครึ่งทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ จบหน้าร้านชมรถทดลองขับ หากชอบก็ทำสัญญาจองมัดจำนะคะ จบออนไลน์ ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ จบออนไลน์ก็ add ไลน์แม่ค้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะเบอร์ เดี๋ยวจะบอกเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะคะ ก็ add ไลน์วิดีโอคอลดูรถดูสินค้า หากถูกใจพอใจต่อราคาต่อรองคุยรายละเอียดกันเรียบร้อยนะคะ ก็ โอนมามัดจำตามระยะทางการขนส่งนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทไปจนถึง สามหมื่น บาทค่ะ ตามเขต แต่ละพื้นที่นะคะ ภาคเหนือภาคใต้ก็จะมัดจำสูงหน่อยนะคะ มัดจำเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ค้าก็จะออกสัญญาจองให้นะคะ แล้วก็ กำหนดวันส่งรถตามที่ลูกค้าแจ้งค่ะ แล้วก็รถไปถึงลูกค้าตรวจเช็ครถค่ะ รับเอกสารหน้างาน แล้วก็โอน ยอดที่เหลือขึ้นมาให้ทางร้านนะคะ กรณีที่ทางร้านไม่ได้ลงไปส่งเองค่ะ อาจจะจ้างขนส่งนอกนะคะ ส่วนเคสไหนที่ทางเราลงไปส่งเองก็ ลักษณะเดียวกันค่ะ ก็รับรถที่หน้าบ้านก็จ่ายส่วนที่เหลือนะคะ จบหน้าร้านจบออนไลน์มีวางมัดจำค่ะ ร้านของเรามีตัวตนนะคะ ติดตามช่อง YouTube ของเราได้นะคะ Facebook วอเจริญแท็กเตอร์วังสามหมอเพจวอเจริญแท็กเตอร์สาขาวังสามหมอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า เป็นเบอร์ใหม่ของเรานะคะ เปิดใช้งานมาได้หลายเดือนแล้วนะคะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง เป็นเบอร์เฮียนะคะ ของเราใช้สองเบอร์นะคะ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั้งสองเบอร์นะคะ พื้นที่เป็นดินหินถมนะคะ คันนี้เหลือเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม พี ค่ะ จดทะเบียนปี หกศูนย์ เครื่องยนต์สามสูบนะคะ เป็นผานใหม่ของตราเพชรค่ะ ส่วนรถไถหน้าร้านก็มีอีกหลากหลายรุ่นอยู่นะคะ ห้าสิบ เอส พี มีสามคันค่ะ สี่สิบ ดี ที มีสองคัน ดี ซี หกสิบ รองกระสอบหนึ่งคันค่ะ Ford หกพันหก Ford หกหกหนึ่งศูนย์ หม้อน้ำปกติดีนะคะ แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกค่ะ เบาะตามเดิมมากับรถนะคะ ชั่วโมง สามพัน ชั่วโมงค่ะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ เครื่องดีไม่มีอาย สามสูบค่ะ สลักคู่หน้าให้ใหม่นะคะ ค่ะ พวกชุดล้อแน่นดีค่ะ โฟวินก็แน่นนะคะ แน่นทั้งสองฝั่งค่ะ ไฟหน้าติดค่ะ ไฟหน้าติด ค่ะ ชุดไฟท้ายติดนะคะ เพลาปั่น พี ที โอ ทำงานปกติค่ะ แขนกลางที่ร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ผาน สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ โปรโมชั่นลด หนึ่งหมื่น บาท เหลือเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามสิบเก้าแรงปีหกศูนย์ หน้าหลังหลังเป็นหลังใหม่ ค่ะ ยางก็ยางสวยสีเส้นนะคะ สภาพดีค่ะ มาต่อกันที่ สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที นะคะ คันนี้ทีมงานเพิ่งเก็บสภาพออกมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งจะผ่านการรีวิวครั้งแรกนะคะ ส่วนที่เห็นคันอื่นก็คือขายไปแล้วนะคะ คันนี้เพิ่งมาลงขายวันแรกครั้งแรกเลยนะคะ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เขามากับใบ ยี่สิบสอง นิ้วของตราช้างค่ะ ดี เอช ยี่สิบสอง นะคะ ถ้า สี่เจ็ด นี้เขาจะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบแล้วค่ะ ชุดไฟหน้าก็ใหม่นะคะ หลังคา หลังคาใหม่ เครื่องเป็นเครื่องเดิมค่ะ ท่อนก็ท่อนเดิมนะคะ เก็บเช็คสภาพทำของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ ชุดลูกหมากลูกปืน ชุดท้ายก็เปลี่ยนไปหลายชิ้นนะคะ ตัวปรับด้านท้ายราคานี้เราเซ็ตใส่ตามที่เจ้าของเดิมเขาให้มานะคะ ก็คือใบ ยี่สิบสอง นิ้วเป็นของผานนะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ หากลูกค้าอยากได้ใบ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ จะเป็นจ่ายเพิ่ม จะเป็นผานมือสอง หรือว่าเป็นหางใหม่ก็ตีเทิร์นขึ้นไปได้นะคะสี่เจ็ดนี้ขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันค่ะ ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ไม่ค่อยจุกจิกนะเครื่องนิ่งมากนะคะ เครื่องนิ่งค่ะ คันนี้เอามาเก็บแค่สีให้สวยงามเฉยๆนะ สภาพก่อนที่จะเก็บนี้แบบสวยนะคะ ทั้งเปลือกทั้งบอดี้นะ แค่สีเขาจืดเขาซีดเฉยๆนะ พวกบุบนี่ก็แค่นิดเดียวนะคะ คือรถมันไม่ได้โทรมมาน่ะ มันเป็นรถไล่มานะคะ คันนี้มันเป็นรถไล่มาไม่ไม่ผุนะ เป็นรถไล่มาแห้งๆเลยค่ะ คันนี้แต่เจ้าของเดิมเขาแบบ เอ่อ ไม่ได้มีที่จอดในร่มมาเนาะ มันก็สีเขาก็จะซีดไปไปตามกาลเวลาค่ะ แตรติดชุดไฟหน้าไฟตาไฟท้ายใหม่ สลักคู่หน้าค่ะ แบตเตอรี่ใหม่นะคะ จุดมาร์กหลายจุดนี้ยังอยู่ครบเลยนะคะ หม้อน้ำปกติดีค่ะ ค่ะ เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องดีค่ะ จุดมาร์กด้านในพวกโซลินอยด์พวกอะไรนี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
ตัวเครื่องไม่ได้แก้
ค่ะตัวเครื่องสีเดิมนะคะ ไม่ได้เคลือบใหม่นะ เป็นสีเดิมนะ ค่ะ เขาทำสีแค่ส่วนด้านล่างค่ะ พวกนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ตัดนะ ล้อแน่นค่ะ ลูกมงลูกหมากนะคะ ค่ะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ยางก็สภาพดีนะคะ เป็นโอตานิมากับรถนะคะ เพลาปั่น พี ที โอ ทำงานปกติค่ะ โซ่ซ้ายขวาเปลี่ยนให้นะคะ แขนปรับฝั่งนี้เปลี่ยนให้ ตัวกลางมากับรถ ฝั่งโน้นมากับรถค่ะ หลังคาก็ใส่ให้ใหม่นะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ แต่สติกเกอร์ เอส พี จดทะเบียนปี ห้าหก เสากลมนะคะ ดี ที เสากลมค่ะ เสาหลังคานะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่จะขึ้นมาเป็น เอส พี นะคะ อ่ะ ใครที่ชอบถามชั่วโมงการทำงาน ค่ะ <laughs> สิบเก้า ชั่วโมงการทำงานนะคะ ท่านไหนที่ชอบถามชั่วโมงการทำงานเนาะค่ะ
ขาดมาตั้งแต่
ค่ะน่าจะขาดตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะ
บ้าน
อย่าว่าแม่ค้าตั๋วเด้อ แม่ค้าบ่ได้ตั๋วเด้อค่ะ รถใช้งานก็น่าจะราวๆสัก
ปานกลาง
ปานกลางนะคะ พันปลายอาจจะสองพันกว่าๆนะคะ รถ รถแห้งรถไล่ค่ะ รถสวยค่ะ คันนี้ค่ะ แต่ถ้าท่านไหนที่ชอบซื้อรถตามชั่วโมงการทำงานเอาไปเลย สิบเก้า ชั่วโมงค่ะ แจ่มๆนะคะ คันนี้ <laughs> ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ